นี่เลยค่ะ ทริคง่ายๆนะคะ
ค่ะ
กับ สี่ วิธีเรียนวิชาคำนวณให้เก่งค่ะจะบอกว่าทริคนี้นะคะ
ใช่แล้ว
ใช้ได้กับการคำนวณทางวิชาคณิตศาสตร์และก็ฟิสิกส์เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะกับข้อแรกเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
การดูที่มาของสูตรค่ะ ไปดูนะคะว่าสูตรนี้มายังไงใช้ยังไงและแทนค่าจากอะไรเป็นอะไรค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะต้องบอกก่อนว่าน้องๆบางคนนะคะ
อืม
ท่องสูตรอย่างเดียวเลยเนี่ยแล้วก็เอาสูตรเนี่ยเข้าไปทำข้อสอบต้องบอกก่อนนะคะว่าใช้ได้น้อยคนมากเพราะว่าบางครั้งเนาะเราเนี่ยไม่แค่จำอย่างเดียวแต่เราไม่พยายามทำความเข้าใจนะคะน้องๆก็จะไม่รู้ว่าอ้าวแล้วสูตรเนี้ยมีมาเราใช้ยังไงล่ะจ๊ะอืม
อืม อืมจริงค่ะเราอาจจะเริ่มจากการแทนค่านะคะ หรือจดจำสัญลักษณ์ก่อนก็ได้
ค่ะ
หรือสามารถเริ่มจากเนื้อหาที่ง่ายแล้วแบบเราเข้าใจที่สุดก่อนก็ได้
อืม อ่าหรือว่าจะเริ่มนะคะจากการทำความเข้าใจที่มานั่นเองค่ะเพราะว่าบางครั้งนะมันมีหลายสูตรและน้องๆเนี่ยอาจจะจำสูตรนั้นเนี่ยได้ไม่เป๊ะนะคะแต่ว่าถ้าน้องๆเข้าใจนะเราก็จะได้แบบเอามาแทนค่าในแบบของเรานั่นเองค่ะ
อืม และวิธีที่สองนะคะ คือฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะเขาบอกว่าการฝึกทำโจทย์นะคะ
อืม
ก็เหมือนการซ้อมกีฬาหากเรารู้วิธีเล่นแต่เราไม่หมั่นฝึกซ้อมเราก็ไม่เก่งอยู่ดีค่ะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอยากจะแข่งขันชนะ อยากจะประสบความสำเร็จก็ต้องหมั่นฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ
โดยเฉพาะวิชาคำนวณนี่นะคะพี่นัตตี้มันไม่เหมือนวิชาท่องจำนะที่เราเนี่ยอ่านอ่านอ่านแล้วก็ไปตอบได้แต่ว่าการคำนวณนะคะเราเนี่ยจะต้องฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะเพราะว่าการฝึกทำโจทย์นะเหมือนการฝึกนำสูตรต่างๆเนี่ยมาใช้แก้ปัญหานั่นเองค่ะ
อืม ทำไปเยอะๆนะคะ จนกว่าจะสอบเสร็จทุกสนามค่ะ พี่นัตตี้คิดว่ามีประโยชน์กับตัวน้องๆแน่นอนค่ะ
อืม ต่อไปนะคะวิธีที่สามอย่าคิดแก้ปัญหาด้วยวิธีเดิมๆค่ะเพราะว่าสูตรคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะมีหลากหลายมากเลยบางครั้งนะคะเราใช้สูตรนึงเนี่ยไปแก้ปัญหาแต่ว่าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกสักที
อืม เออจริง ยิ่งเป็นโจทย์ของการคำนวณนะคะ ต้องบอกว่าสามารถออกมาได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับเราค่ะว่าเราจะประยุกต์ใช้การคำนวณและใช้สูตรแบบไหน
อืม ใช่แล้ว
ดังนั้นนะคะ การคิดหาแนวทางการแก้ปัญหาใหม่ๆ ก็สำคัญเช่นกันค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะหากน้องๆคนไหนนะคะที่คิดไปแล้วเนี่ยไม่ได้คำตอบสักทีนะคะก็ต้องลองเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นะจ๊ะมาที่ข้อที่สี่ค่ะเน้นการคิดมากกว่าการหาคำตอบ
อืม ในการคำนวณนั้นนะคะ กระบวนการคิดค่ะ มีความสำคัญมากกว่าคำตอบนะคะ
อืม
ถ้าอยากจะเรียนคำนวณให้ดี กระบวนการคิดค่ะ จะต้องมีระบบและมีเหตุผลค่ะ
ใช่แล้วค่ะยิ่งการคำนวณเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากค่ะอย่างเช่นวิชาฟิสิกส์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเราเนี่ยควรจะฝึกวิธีคิดแล้วก็อ่านโจทย์ให้ดีๆค่ะว่าเอ๊ะโจทย์เขาเนี่ยต้องการสื่ออะไรต้องการให้เราทำอะไรนะคะแล้วก็ค่อยๆแทนค่าหาคำตอบนั่นเองค่ะ
อืม อืม และกระบวนการคิดเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะ ว่าเราเข้าใจเนื้อหานี้จริงๆหรือเปล่า
อืม ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะเจอโจทย์รูปแบบไหนก็ทำได้แน่นอนค่ะ